อ้าวในเรื่อง
สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคนั่งก่อนนั่งก่อนนะนั่งก่อน
ท่านนายอำเภอครับ ผมพาตาสามาหาท่านนายอำเภอครับ
ผมขอยืมพระที่นายอำเภอห้อยคออยู่ไปปราบผีได้ไหม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะลุง
หลานสาวของผมน่ะมันถูกผีเข้าค่าพิธีก็แพงขึ้นเรื่อยๆลุงไม่มีเงินมากขนาดนั่นหรอกนายอำเภอเป็นคนดีย่อมมีของดีคุ้มครองผมเลยจะมาขอยืมพระไปปราบผีได้ไหมครับ
เอาอย่างนี้นะคุณลุงนะเรื่องนะเดี๋ยวไปรอผมข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวผมตามออกไปนะครับสักครู่นะผ้านะตอนหมอผีมาเนี่ยให้เข้าพิธีกรรมด้วยนะ เออแล้วเห็นว่าไม่มีค่าพิธีเดี๋ยวลุงเอาตรงนี้ไปนะให้ค่าหมอผีเขานะ
ตะโกเออเดียทิเสสังมหาทิยามิสามิ
จะฟื้นไหมเนี่ย
ต้องฟื้นแน่ๆ
ซีซีโอเอมากากาเอตุเอเปกตังโอเอวิสาตาตุโกตามิกาตุโควิสามิอิเตเกกาตุโควิกตาดาสีสีเสปะโกโกมันสรกากาโกวิกสกตากาโกกากาวิสามิ
เพราะหมอ เก่งจริง
เอวิทิยกาตุโควิสา
โอ้ผ้ายันของนายอำเภอศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
โอ้ยยาหนมนายอำเภอศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนาะ
กรมการปกครอง ทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลง สุขมากขึ้น
คุมตัวไว้ก่อน
อะไรเนี่ย
ขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
ผมทำอะไรผิดอ่ะ
อันนี้อะไรดูนะ
ครับต้องครับ นี่คือหลักฐานของพวกเราที่เตรียมไว้ ควบคุมตัวบันทึกจับกุมสอบสวนสืบสวนขยายผลและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ครับผม
โอ้ย
ตามคนเจ็บ ไปรักษาที่โรงพยาบาล
ดีครับท่านนายอำเภอ
สวัสดีครับคุณตา
ผ้ายันนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆชื่อยันอะไรนะครับท่านนายอำเภอ
อ๋อคุณลุงยันนี้เรียกว่ายันสิงห์สี่ทิศครับปกป้องรักษาดูแลสี่ทิศสี่มุมเมืองเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ห้อยคอท่านนายอำเภออยู่นั่นเป็นผ้าอะไรครับ
นี่ก็คือพระเจ้าอยู่หัวของเราไงครับผมแขวนไว้เป็นประจำพวกผมและข้าราชการทุกคนจะอุทิศตนตามแบบอย่างของท่านเพื่อดูแลสุขทุกข์ของพวกเรานะครับ
สาธุ
สา ธุ ต่อไปถ้าคุณลุงมีปัญหาอะไรนะก็ให้มาหาพวกผมข้าราชการ
ครับ
หรือจะไปหากำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับ
ครับ
หมอผมหมอผีไม่เอาแล้วนะ
ครับ
เอาเรื่องทำอะไรกับเขาอ่ะ
ผมก็มาถ่ายบันทึกเก็บไว้เป็นหลักฐานให้นายอำเภอไงครับ
อ๋อเนี่ยแบบอย่างที่ดี
ฟังทางนี้พี่น้องกรมการปกครองมีอะไรที่เกี่ยวดองพี่น้องไทยทุกยุค